สวัสดีค่ะ,ว,คะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการจ่ายบินด้วยวิธี Bill Payment น,นะคะ Hello today you would like d l to inform that how to use Bill Payment 你好，今天我来介绍种ู种จ骤งตานขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเปิดแอปพลิเคชัน Mobile Banking ค่ะ Open a mobile application in your mobile phone ตา,าขั้นตอนที่2นะคะเข้าไอคอนจ่ายผ่าน QR code หรือบาร์โค้ดนะคะ s e c r c t QR code or barcode icon ขั้นตอนที่3นะคะสแกน QR code หรือบาร์โค้ดในใบแจ้งหนี้คะ่ะ Scan QR code or barcode in your invoice ตนี่สควเาอคอ่า,อา,าอยาน r d า ขั้นตอนที่4นะคะใส่ยอดเงินที่ท่านต้องการชำระค่ะ Pull amount the that you would like to pay for ที่ซื้อชูร,รูนี่ย่าจิอฟูตเชียนขั้นตอนที่5นะคะกดยืนยันการโอนค่ะค o n f i r m transferring ริที่ 5. อ่านเชื่อติง่งเรียบร้อยแล้วค่ะท่านสามารถรับใบเสร็จได้ที่ตู้จดหมายค่ะ Is complete and you can get a r i g i n in your mailbox. จอคู่หวาน,นเหรอ你可ใจขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะหากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อทีมบุคคลได้เลยนะคะ t h a n k y o u for watching if you got any problem please contact to the j u r a s s i person. รู้กู๋有问题可以来找